ปัญญาจากเบื้องบน มีใครบ้างในท่านทั้งหลายที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ให้เขาแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงาม คือด้วยการกระทำที่สุภาพอ่อนโยน พร้อมด้วยปัญญาของเขา แต่ถ้าหากในใจของพวกท่านมีความขมขื่น เพราะริษยาและมีความมักใหญ่ใฝ่สูง ก็อย่าโอ้อวด และอย่าต่อต้านความจริงด้วยการโกหก ปัญญาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญาที่มาจากเบื้องบน แต่เป็นปัญญาฝ่ายโลก ฝ่ายเนื้อหนัง และฝ่ายผีปีศาจ เพราะว่าที่ไหนมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูง ที่นั่นก็มีความวุ่นวายและการทำชั่วทุกอย่าง แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข การผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟัง การเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลดีต่างๆ ไม่มีการลำเอียง ไม่มีการหน้าซื่อใจคด และพวกที่สร้างสันติ ซึ่งหว่านด้วยสันติ ก็จะได้รับผลคือความชอบธรรม
พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ยากอบบทที่3ข้อที่13ถึง18นะครับ ข้อ13นะครับมีใครบ้างในท่านทั้งหลายที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ให้เขาแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงามคือด้วยการทำที่สุภาพอ่อนโยนพร้อมด้วยปัญญาของเขาครับ ข้อที่13บอกว่า ผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ใด ถ้ามีใครบ้างที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ต้องการแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงาม คือด้วยการกระทำที่สุภาพอ่อนโยน แต่ที่นี่ เป็นความสุภาพอ่อนโยนก็เป็น หนึ่งในผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และที่มาจากจิตใจที่ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้า ซึ่งเป็นผลของการปฏิเสธตนเองครับ แต่ผู้เขียนยากอบเน้นย้ำการประพฤติเพราะอะไร เพราะว่าคริสตจักรที่ได้รับจดหมายนี้มีปัญหาเรื่องขัดแย้งกัน ในคริสตจักร และทะเลาะกัน สิ่งที่จำเป็นต้องในสถานการณ์นี้เป็นท่าที ที่สุภาพอ่อนโยน และเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นพระคัมภีร์วันนี้ก็ตรัสว่า คนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญาและมีความเข้าใจนั้น ไม่ต้องพูดปัญญาด้วยปากเท่านั้น แต่ต้องหยุดการขัดแย้งกัน และการทะเลาะกัน ด้วยการแสดงออกการประพฤตินะครับ แล้วก็ข้อที่14ถึง16นะครับแนะนำผลของปัญญาเท็จ คืออะไรนะครับข้อที่14นะครับ แต่ถ้าหากในใจของพวกท่านมี ความขมขื่นเพราะริษยาและมีความมักใหญ่ใฝ่สูงก็อย่าโอ้อวดและอย่าต่อต้านความจริงด้วยการโกหกนะครับ ผลของปัญญาเท็จ มีสองอย่างที่หนึ่ง ริษยา แล้วก็ที่สองนะครับความมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ ริษยาก็มีลักษณะอะไรคือว่า มีการแนวโน้มที่จะซ่อน เมื่อตัวเองตระหนักแล้วว่าตัวเองมีความริษยา มีความรู้สึกอับอายมาก จึงตัวเองจึงพยายามจะปฏิเสธ และไม่ยอมแสดงออกมา ไม่ให้รู้ ความริษยาเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกหลอกลวงง่าย และไม่อยากยอมรับ ดังนั้นจึงการแสดงออกความริษยายาก คนที่มีความริษยามากก็เป็น ในพระคัมภีร์เป็นซาอูลครับ เขาพยายามจะฆ่าดาวิด ประมาณ10 ปี ดังนั้น ความริษยานั้นจึงมีความปรารถนาที่จะ ให้เขาล้มสลาย ดังนั้นสิ่งนี้จะทำให้ชุมชนแตกแยกไป ผลอย่างอื่นนะครับความมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ คำศัพท์นี้มีความหมายสองอย่างในภาษากรีกนะครับอย่างหนึ่ง การทะเลาะกัน อย่างที่สองนะครับความมักใหญ่ใฝ่สูงที่เห็นแก่ตัว ความหมายสองอย่างนี้มีการต่อเนื่องกันกล่าวคือ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นมาจากไหน คือมาจาก ความมักใหญ่ใฝ่สูงที่เห็นแก่ตัว ความมักใหญ่ใฝ่สูงที่เห็นแก่ตัวในตัวเอง ทำให้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ถ้ามีความริษยา และความมักใหญ่ใฝ่สูง พยายามจะนินทาเขา และทำให้เขาถูกทอดทิ้ง ด้วยวิธีที่เจ้าเล่ห์ ต่อไปจะทำกลุ่มนะครับก็ที่มีใจเดียวกันกับตัวเอง และพยายามจะทำให้อำนาจตัวเองเข้มแข็งมากขึ้น ในโลกนี้สิ่งนี้ถูกเรียกกันว่า เป็นคนที่มีปัญญา และเป็นนักยุทธศาสตร์ แต่ข้อที่15บอกว่าปัญญาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญาที่มาจากเบื้องบนแต่เป็นปัญญาฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังและฝ่าย ผีปีศาจนะครับ ดังนั้น ในที่ที่มีความริษยา และ ความมักใหญ่ไฟสูง มีความวุ่นวายและการทำชั่ว ทุกอย่าง เพราะความริษยาเป็นความบาปที่ไม่ยอมแสดงออกในชุมชน ฉะนั้น จึงไม่สามารถแก้ไขยากมาก ดังนั้นอาจจะเป็นความบาปใหญ่ที่ทำลายชุมชนของเราได้ โดยไม่รู้ตัว ความบาปนี้เกี่ยวข้องกับ ผู้นำเยอะมากกว่านะครับ ถ้าอย่างนั้น ตัวเองมีจิตใจที่มีความริษยาและความมักใหญ่ไฟสูงหรือไม่นะครับ ข้อที่17นะครับแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสงบ ความการผ่อนหนักผ่อนเบาการยอมรับฟังการเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลดีต่างๆไม่มีการลำเอียงไม่มีการน่าเชื่อใจคุด ข้อที่17นะครับอธิบายลักษณะของปัญญาที่แท้ ปัญญาที่แท้กดผลคือ1นะครับความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ก็เป็นจิตใจที่ไม่ใช่สกปรกแต่สะอาด ถ้าอย่างนั้นเป็นจิตใจที่ไม่ได้ถูกสกปรกด้วยอะไร ความริษยากับความมักใหญ่ไฟสูง ถ้ามีแผนการอะไรก็ตาม แต่มีความริษยากับความมักใหญ่ไฟสูงซ่อนอยู่นั้น แม้ว่าเป็นแผนการที่ดูเหมือนว่าดี แต่มันจะเป็นไม่ใช่ปัญญาที่แท้ แล้วก็ปัญญาที่แท้กดผลที่สองนะครับ ความสงบสุข ปัญญาที่แท้มีลักษณะที่สุภาพอ่อนโยน และให้เกียรติคนอื่นด้วย ดังนั้นนำเอาความสงบสุขมา ถ้าเราพยายามจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่างนั้น ต้องกดผลความสงบสุขด้วยการให้เกียรติคนอื่น ในความสัมพันธ์กับคน ถ้าอย่างนั้น ตัวเองเป็นคนที่ทำให้ มีความสงบสุขหรือไม่ แล้วก็ปัญญาที่แท้เกิดผลนะครับ ที่3นะครับ การผ่อนหนักผ่อนเบา การผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นอุปนิสัยที่ ไม่ยอมโต้เถียงกัน และไม่แสดงออกความโกรธ ต่อเมื่อคนอื่นมีการท้าทายเรา แล้วที่4นะครับการยอมรับฟังครับ คนที่ยอมรับฟัง นะครับนั้นพยายามจะฟังคำพูดของคนอื่น และสามารถก้มหน้าได้ ต่อเมื่อคำพูดของเขาถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่5นะครับความเมตตาและผลดีต่างๆความเมตตาเป็นการที่มีจิตใจของพระเจ้าเหมือนกัน ครับ ก็เป็นที่มี ต่อเขานะครับ ต่อสถานการณ์ของคนอื่นที่น่าเวทนา แต่ไม่ใช่จบแค่นี้นะครับต่อไปต้องช่วยเหลือเขาด้วย แล้วก็ผลดีต่างๆก็เป็นผลของความเมตตา แล้วก็สุดท้ายนะครับไม่มีการลำเอียง ไม่มีการน่าเชื่อใจคน ไม่มีการลำเอียงหมายถึงว่า จิตใจไม่ได้กระจัดกระจายไป แต่สอดคล้องกัน เมื่อเรามีการลำเอียงสำหรับคน เราอาจจะมองเห็นเขาด้วยสายตาที่ผิด และกล่าวโทษเขาแม้ว่าเขาไม่มีอะไรทำผิดนะครับ ไม่มีการน่าเชื่อใจคนหมายถึงภายในกับภายนอก นะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแสดงออกสิ่งที่ ไม่มีในใจนะครับ ถ้า พยายามจะแสดงออกสิ่งที่ไม่มีในใจมันเป็นการในชื่อใจโคตรนะครับ แล้วก็ข้อที่10เป็นนะครับและพวกที่สร้างสันติซึ่งวันด้วยสันติก็จะได้รับผลคือความชอบธรรมนะครับ เมื่อมีสันติสามารถได้รับผลคือความชอบธรรมได้ เราคือคนที่เป็นการสันติสุขนั้น สามารถหว่านเมล็ดพืชแห่งความชอบธรรมได้ เมื่อต้องการที่จะทำให้ความชอบธรรมสำเร็จ มีเงื่อนไขคือต้องการสันติ ดังนั้น ในที่ที่มีการขัดแย้งกัน ไม่สามารถหว่านเมล็ดพืชแห่งความชอบธรรมได้ ในที่ที่มีความริษยา ไม่ว่าหว่านเมล็ดพืชแห่งความชอบธรรมก็ตาม แต่ไม่สามารถทำให้เกิดผลได้ ดังนั้น คนที่มีความปรารถนาที่จะทำให้ความชอบธรรมของพระเจ้าสำเร็จ ต้องการหว่านเมล็ดพืชแห่งความชอบธรรมในสันติ ครับ ขอให้ทุกคนเป็นคนที่ดำเนินชีวิตเป็นคนที่ทำให้มีสันตินะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ขอให้เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและขอให้เราดำเนินชีวิต กับด้วยปัญญาที่มาจากพระเจ้าด้วย อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน